พูดถึงเที่ยวทิพย์แป๋วพาคุณผู้ชมเนี่ยไปย่านทะเลกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
คืนนี้พอพูดถึงทะเลเนี่ยอย่างบ้านเราเราก็จะมักนึกถึงทะเลภาคใต้เนาะฝั่งอันดามันไง
ใช่ฝั่งอันดามัน
เออก็จะเป็นความสวยงามและมีอยู่ที่แห่งหนึ่งค่ะหลายๆท่านเนี่ยหนึ่งก็ต้องเคยไปมาแล้วหรือบางคนอาจจะไม่เคยไปแต่ก็ต้องเคยเห็นรูป
สวยมาก อืม อือฮึ ค่ะ
ใบ้ให้นิดนึง
อืม
มอลดีฟเมืองไทยเอ่
นี
อ
สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ สถานที่ที่เราจะพาไปในวันนี้ก็คือที่หลีเป๊ะนั่นเองนะคะจะสวยขนาดไหน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวทิพย์พร้อม ๆ กันค่ะ
เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่หลายคนใฝ่ฝัน เป็นเกาะที่อยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา ด้วยความสวยงามของธรรมชาติ น้ำทะเลที่ใสสะอาด หาดทรายขาวละเอียดราวกับผงแป้ง และความมหัศจรรย์ของแหล่งปะการังน้ำตื้นทำให้เกาะหลีเป๊ะถูกยกเป็นเกาะสวรรค์ของทะเลอันดามันใต้ และได้รับสมญานามว่ามาลดีฟเมืองไทย นอกจากนี้เกาะหลีเป๊ะยังล้อมรอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่อีกมากมาย ที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน และเกาะที่นักท่องเที่ยวต้องแวะเก็บภาพความประทับใจก่อนจะถึงเกาะหลีเป๊ะก็คือ เกาะไข่ หากมาถึงที่นี่ต้องไม่พลาดที่จะลอดซุ้มประตูหินโค้ง หรือซุ้มรักนิรันดร์ซึ่งธรรมชาติสรรสร้างความงดงาม โดดเด่น และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาที่ให้โชคเรื่องความรัก ว่ากันว่าเมื่อลอดซุ้มประตูหินก็จะสมหวังเรื่องความรัก และหากได้ลอดพร้อมกับคนรักก็จะทำให้รักกันตลอดไป เมื่อได้มาพักผ่อนที่เกาะหลีเป๊ะ เปรียบเหมือนการได้ชาร์จพลังงานให้ชีวิตทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราสดชื่นได้ตลอดทั้งวัน คือการมีสุขภาพที่ดี หนึ่งในเคล็ดลับการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด คือการดูแลกระดูกให้แข็งแรง เพราะกระดูกทำหน้าที่เก็บรักษาแคลเซียม ช่วยเรื่องการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องดูแลบำรุงกระดูกให้แข็งแรงและใช้งานได้นาน โดยรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ ออกกำลังกาย รับวิตามินที่เหมาะสม และเสริมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี ซี Calcium and Collagen
อื้อหือน่าไปเที่ยวจังเลยอ่ะ
สวยงามมาก
สวยงามจริง ๆ นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เที่ยวเต็มที่นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถดื่มด่ำกับภาพบรรยากาศสวยๆ จากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่รายการของเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะนำมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ชื่นใจแบบนี้ทุกวันเลยนะติดตามกันได้ที่รายการ Herday ของเรานะคะ
ใช่ วางแผนไว้เลยตอนนี้ก็ได้นะเดี๋ยวสถานการณ์โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะ
วางแผน plan เที่ยวได้เลย
ถูกต้องนะคะ
อืมเราจะได้มีเป้าหมายในการเที่ยวกันอ่ะ